ยินดีต้อนรับสู่คณะละครสัตว์ดิจิตอลที่น่าตื่นตาตื่นใจ ผมชื่อว่าเคนและจะเป็นหัวหน้าละครสัตว์ ผมจะมาโชว์อะไรที่มันอ้าปากค้าง หัวใจสั่นสิ้น รู้สึกสับสน และทำให้เบ้าตาของคุณทะลักออกมาเลยล่ะ
พวกคุณเป็นใครอะแล้วฉันอยู่ไหน
ทุกอย่างจะโอเคค่ะคุณหน้าใหม่ เราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะ
ก็ลองหาทางดูสิฉันคิดว่าทุกคนจะโอเคก็ได้นะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ของเธอและร่างกายใหม่
บ้านใหม่เหรอ คุณหมายถึงอะไร
คุณจะต้องอยู่ในโลกที่แสนมหัศจรรย์และอะไรก็ตามที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
ฉันดีใจที่เธออยู่ด้วยนะ ฉันอยากที่จะเห็นอะไรสนุกๆที่เกิดขึ้นกับคนอื่นจังเลยนะ
ถ้าเธอมานึกนึกดูแล้วนะ <laughs> เธอไม่มีทางที่จะหนีออกจากที่นี่ได้อยู่แล้ว มันไม่มีแม้กระทั่งทางออกจากที่นี่เลย มันฟังดูบ้าใช่ไหมล่ะ
แม้กระทั่งชื่อยังจำไม่ได้เลย
ต้องขอบคุณที่ทั้งหมดนี่เป็นเพียงแค่ฝันใช่ไหมพอมนี่
เคน เรามีทางอื่นที่ดีกว่านี้มา
เธอจะไม่มีทางรู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ไปเพื่ออะไร ยิ่งเธอถลำลึกมากเท่าไหร่เรื่องแย่ๆก็จะยิ่งเกิดขึ้น
คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอะ